ในวันที่มีงานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยทุกคนทำอะไรกันครับ สงกรานต์มันก็ต้องเล่นน้ำปะแป้งกันดิพี่ ใช่ฮะ สงกรานต์ทุกๆปีที่ผ่านมามันก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละฮะ ทุกคนก็ต้องทำแบบนั้นกันหมด แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ที่โควิดมันยังระบาดไม่เลิกแบบนี้ การที่จะออกไปปะแป้งเล่นน้ำกันตามปกติอย่างที่เคยทำกันมาเนี่ย ผมว่ามันก็คงจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกต้องสำหรับทุกคนเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นการอยู่กับบ้านและหาอะไรทำในวันหยุดสงกรานต์ปีนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ แล้วพวกเราที่เป็นโอตาคุสายอนิเมะแบบนี้จะอยู่บ้านอย่างไรให้มีความสุขและสนุกในวันสงกรานต์ล่ะ วันนี้ผมปื้มและก็ช่องทายก็เลยจะมาแนะนำอนิเมะใหม่ๆมากมายที่พร้อมจะมอบความสุขให้กับทุกคนมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาดูนั่นเองครับและอนิเมะทุกเรื่องที่ผมจะแนะนำในวันนี้เนี่ยสามารถหาดูได้ฟรีในแอป bilibili ได้เลยนะครับงั้นเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับกับทาเตโนะยูชะโนนาริอากาลิอนิเมะภาคต่อที่สายต่างโลกหลายคนรอคอย วันนี้มันได้มาถึงแล้วครับ พวกเขาได้กลับมาแล้ว หลังจากที่เหตุการณ์ในภาคแรกเนี่ยได้จบไป นาโอฟุมิกับปาร์ตี้ของเขาเนี่ยก็ยังคงปกป้องผู้คนจากภัยพิบัติต่อไปครับ แต่ว่าการต่อสู้ในภาคที่สองเนี่ยมันจะยิ่งร้ายแรงยิ่งกว่าเดิมครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องไปเผชิญหน้ากับสัตว์ยักษ์ในตำนานที่คืนชีพขึ้นมาครับ พวกมันได้คืนชีพขึ้นมาจากการหลับไหลและตื่นขึ้นมาพร้อมกับภัยพิบัติระดับหายนะที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ นาโอฟุมิกับปาร์ตี้ของเขาเนี่ยจะสามารถจัดการเจ้าสัตว์ยักษ์ตัวนั้นได้หรือเปล่า อันนี้ทุกคนก็ต้องไปติดตามดูกันเองในวันที่ หก เมษายนที่เขาจะเริ่มฉายตอนแรกในแอป bilibili ได้เลยนะครับ และเขาก็จะอัปเดตตอนใหม่ๆทุกๆวันพุธนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ โงยะซามะวะโคคุราเซนไตอัลต้าโรแมนติกก็ได้เดินทางไปถึงภาคที่ สามจนได้นะครับ กับการต่อสู้กันทางไหวพริบที่จะวัดผลแพ้ชนะจากการที่ต้องทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสารภาพรักให้ได้นั่นเองครับ แต่ก็คงไม่ต้องแปลกใจอะไรหรอกครับทำไมอนิเมะเรื่องนี้มันถึงมี สอง สามภาคขนาดนี้ งานภาพที่ดีงานไม่มีที่ติ เนื้อเรื่องเข้มข้นอัดแน่นไปด้วยมุกตลก แล้วมันก็มีฉากดราม่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหเราดิทำใจแข็งสู้ไม่ได้จริงฮะพอถึงเวลาน้ำตาไหลมันก็ต้องไหลจริงๆฮะ อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เลยทำให้แฟนๆ หลายคนเนี่ยต่างเฝ้ารอให้สตูดิโอ เอ วัน Picture ครับเขาได้รีบกลับมามอบความสุขให้เราอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันที่เราเฝ้ารอคอยก็ได้มาถึงแล้วครับ ในวันที่ แปด เมษายนหรือว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้ทางแอป bilibili เนี่ยเขาจะเริ่มฉายตอนแรกของภาค สาม ให้ดูแล้วนะครับ และเขาก็จะคอยอัปเดตตอนใหม่ๆทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องนี้สนุกมาก แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาก่อนเลยเนี่ยลองไปดูได้นะฮะแอป bilibili เนี่ยเขาก็มีทั้งภาคหนึ่งภาคสองให้ดูให้ทวนกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ปาริปิโคเมน อ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะ อนิเมะที่จะว่าด้วยเรื่องราวของขงเบ้งยอดกุนซือจากตำนานสามก๊กที่เขาได้เสียชีวิตและจากไปอย่างสงบ แต่แล้วโชคชะตาก็ได้นำพาให้ขงเบ้งเนี่ยได้กลับมาเกิดใหม่อยู่ในร่างวัยหนุ่มที่ประเทศญี่ปุ่นครับ และเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากซึคิมิ เออิโกะหญิงสาวที่มีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นนักดนตรีที่โด่งดังครับ ขงเบ้งเขาก็เลยใช้ทักษะยอดกุนซือที่เขามีในการช่วยให้เธอเนี่ยได้เป็นนักร้องตามที่เธอฝันนั่นเองครับ แต่ว่าขงเบ้งเขาจะทำสำเร็จได้หรือไม่เนี่ย อันนี้ก็ต้องไปติดตามดูกันเองได้ที่แอป bilibili ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ฉายตอนแรกให้เราดูแล้วนะครับ และเขาก็จะอัปเดตตอนใหม่ๆเนี่ยทุกๆวันพฤหัสเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมดูแล้วนะตอนที่หนึ่งเนี่ยคือแบบโอ้โหชอบมาก ไอ้มุกตลกเนี่ยมันก็ตลกนะฮะ แต่ส่วนที่ผมชอบที่สุดเนี่ยมันคือเพลงอะโอ้โหเพลงเรื่องนี้มันเพราะจริงๆฮะ ตอนแรกตอนเดียวเดี๋ยวล่อไป สามสี่ เพลงนะฮะ โอ้โห แล้วแต่ละเพลงที่เพราะมาก ยังไงทุกคนเนี่ยก็ลองไปหาดูกันนะครับ ตอนที่สองเนี่ยใกล้มาด้วย ผมเนี่ยรอดูเลย โชเคอิโชโจโนะโวจินโรดอนิเมะที่จะว่าเรื่องราวของเมโนเพชฌฆาตสาวที่ได้รับหน้าที่ในการกำจัดทุกคนที่มาจากต่างโลกครับ เพราะว่าผู้คนที่มาต่างโลกเนี่ยมักจะมาพร้อมกับพลังพิเศษที่สามารถสร้างหายนะให้กับโลกใบนี้ได้นั่นเองครับ เมโนเขาก็เลยมีหน้าที่กำจัดคนพวกนั้นนั่นเองครับ แต่ว่าเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยก็ได้กลับตาลปัตรครับ เมื่อเมโนไม่สามารถฆ่าอาคาริหญิงสาวที่มาจากต่างโลกพร้อมกับพลังอมตะไม่มีวันตายได้นั่นเองครับ เมโนเนี่ยเขาก็เลยต้องเข้าไปตีสนิทกับอาคาริแทนครับเพื่อที่จะหาจุดอ่อนของเธอและก็กำจัดเธอทิ้งครับ แต่เมื่อเมโนเขายิ่งสนิทกับอาคาริยิ่งใกล้ชิดกับอาคาริมากขึ้นเท่าไหร่ มุมมองและปณิธานที่จะฆ่าคนที่มาจากต่างโลกทุกคนของเธอ มันก็เริ่มจะสั่นคลอนและไม่เหมือนเดิมขึ้นเรื่อยๆครับ เรื่องราวความวุ่นวายระหว่างเพชฌฆาตสาวกับหญิงสาวผู้ไร้เดียงสาจะเป็นเช่นไรต่อไปนั้น ก็ต้องไปติดตามกันต่อในแอป bilibili ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาฉายตอนแรกให้ดูแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็จะอัปเดตตอนใหม่ทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ ยังไงก็ทุกคนเนี่ยลองไปติดตามกันดูนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมว่า เจ ซี เนี่ยทำงานภาพได้โอเคนะ เออ ในวันที่ผมลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวตอนที่สองก็มาแล้ว เราดูกันว่าตอนที่สองเนี่ยเขาจะพัฒนามีอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม และเรื่องสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้กับทุกคนในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องอาฮาเรนซังวะอาคาเรไนอนิเมะ love comedy ที่พล็อตเรื่องง่ายๆ และก็สนุกได้ไม่ยากจริงๆครับเรื่องนี้อนิเมะที่จะว่าด้วยเรื่องราวของพระเอกผู้โดดเดี่ยวที่ต้องการจะมีเพื่อนครับและเพื่อนคนแรกที่เขาอยากจะผูกมิตรมากที่สุดก็เป็นเพื่อนที่นั่งข้างๆโต๊ะของเขานั่นเองครับแต่เพื่อนที่นั่งข้างๆโต๊ะของเขาเนี่ยดันเป็นน้องอาฮาเรนครับเพื่อนร่วมห้องที่ตัวเล็กน่ารักพูดเบาเบามากเบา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 เกินไป ถ้าอยู่ไกลกันเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงของน้องเขาเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพระเอกอยากได้ยินน้องเขาพูดเนี่ยก็ต้องอยู่ใกล้ๆน้องเขาไว้ครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยน้องเขาก็จะอยู่ใกล้ใกล้มาก ใกล้เกินไป โมเมนต์สนุกๆของเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยจะได้กับการกะระยะไม่เป็นของน้องอาฮาเรนนั่นเองครับ มาเป็นอนิเมะที่ผมรู้สึกว่าทุกคนดูได้ ทุกคนสามารถสนุกกับมันได้อย่างแน่นอนครับ ตอนนี้สามารถหาดูฟรีๆได้ที่แอป bilibili ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาฉายตอนแรกให้ดูแล้ว แล้วก็ตอนใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะอัปเดตทุกๆวันเสาร์นะครับ ยังไงก็ลองไปติดตามดูกันได้นะครับผม เรื่องนี้สนุกมากแนะนำเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ไม่ใช่อนิเมะทั้งหมดที่ bilibili เขามีนะครับ ยังมีอนิเมะใหม่ๆมาอีกเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมทำมาอีกสักคลิปสองคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปเดียวเนี่ยอาจจะแนะนำทุกเรื่องไม่ได้ไม่หมดนะครับ คือวันนี้ผมแค่แนะนำเรื่องเด็ดๆเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะครับ วันสงกรานต์ปีนี้อาจจะไม่ได้เล่นน้ำอาจจะไม่ได้ปะแป้งกันเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา พวกเราที่เป็นสายโอตาคุอนิเมะเนี่ยอยู่บ้านอย่างไรให้สนุก อยู่บ้านดูอนิเมะนี่แหละครับน่าจะเป็นความสุขที่สุดที่เราจะมีกันได้นะครับและอนิเมะใหม่ๆเนี่ยติดตามได้ที่แอป bilibili ได้เลยนะครับเขามีอนิเมะเยอะๆจริงๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ